สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง เมื่อเกมรีตอน4ทุ่มนะครับ เราควรจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ไล่ลำดับไปทีละอย่างเลยนะครับ ว่าหลังจากที่เกมเนี่ยรี4ทุ่มแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างครับผม อย่างแรกเลยก็คือ ทุกคนต้องกดเข้ามาที่พลุตรงด้านบนขวานี่นะครับ เรากดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหน้าอีเวนต์ต่างๆของ ทางเกมนะครับ ซึ่ง แต่ละอาทิตย์หรือว่าแต่ละช่วงอีเวนต์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างช่วงนี้ครับเป็นช่วงของคริสต์มาสมันก็จะมีแจก พวกตั๋วบ้าง แจกตั๋วอัญเชิญ แจกตั๋วหน้าตู้ หรือไม่ก็แจกเป็นตั๋วที่เอาไว้สุ่มพวกการ์ดนะครับ ซึ่งเราก็พยายามอย่าลืมนะครับเราก็เข้ามารับทุกวัน บางทีมันก็จะมีรางวัลมากมายครับ อย่างกาชาเงี้ย มันจะมีรางวัลที่มันค่อนข้างที่จะคุ้มนะ ผมว่าเข้ามารับ มันจะให้ตั๋วเรามา1ตั๋วเงี้ยครับ เราก็มาสุ่มลูกบอลสี เวลาที่เราได้ลูกบอลเนี่ย มันก็จะได้รางวัลตามสี อย่างเช่น สมมติว่าถ้าผมได้สีเหลืองอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าได้2ลูกอ่ะ มันก็จะคูณ2ให้2เท่า แล้วก็จะมีพิโก้ แต่ว่าอันนี้ผมค่อนข้างขี้เกียจเล่นนะ ขอไม่เล่นแล้วกันนั้น แล้วก็นี่ครับตาประทับล็อกอินพิเศษ ซึ่งอันนี้เหมือนจะเป็นการล็อกอินเพื่อ ได้กล่องเพื่อที่จะรับ SS ฟรีตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวในตู้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับ ส่วนตัวเผื่อทุกคนสงสัยนะครับว่าเลือกตัวอะไรดี ถ้าเป็นผมผมจะเลือกบาบูแล้วกันครับ เพราะว่าตัวมันเก่ง มูลดน้ำหนักผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทางที่ดีเอาบาบูดีกว่าในกล่องนี้นะครับ เพียงแค่เราล็อกอินประมาณ2อาทิตย์เนี่ยพอเราล็อกอินครบใช่ไหมครับ เราก็จะได้กล่องมา ซึ่งช่วงนี้ของเขาแจกเยอะมากๆเลยครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น idle นี่แหละ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมที่เป็นต้อนรับนะครับ พอเราล็อกอินครบใช่ไหม3อาทิตย์เราจะได้โคนี่แชมเปญ SS 1ตัวฟรีนะครับ เพื่อที่จะเอามาเลื่อนขั้น แล้วก็ปลดล็อกโบนัส นะครับ เราก็รับทุกอย่างไปเลย พอเราเข้ามาที่หน้าพลุเสร็จใช่ไหม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ในหน้าของ shop นะครับ shop เนี่ยมันจะมี ของฟรีให้เรานะครับ วันละนิดวันละหน่อย อย่างเช่น ลูกแก้วนะครับเนี่ย 1,000 แล้วก็ ruby 50 แล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นถุงมือเอาไว้ทำสวน วันหนึ่งเนี่ยเราจะดูได้2รอบนะครับ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ถุงมือ50 ซึ่งถ้าเราดูครบอะเราจะได้เต็มเลย มันจะได้เต็ม จำนวนจำกัดของไอ้ถุงมือในสวนพูดเลยนะครับ แล้วก็ได้เพชรอีก ดู2รอบก็ได้100 ruby โอเค พอเราเคลียร์ส่วนนี้เสร็จใช่ไหม เราดูพลุไปแล้ว เราดู shop ไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของ dungeon นะครับ มันจะมีทั้งหมด 5 ดันตอนนี้นะ ยังไม่อัปเดตเข้ามาอย่างอื่น ไม่รู้ว่าจะมีไหมในอนาคตน่าจะมีแหละ เราก็พยายามเคลียร์ครับทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็นผนึก2ผนึก1จะเป็นแดนเถื่อนเหมืองแร่หรือว่า dungeon Mimic เนี่ยลงให้ครบทุกอันครับ เพราะว่า เจ้าพวก dungeon พวกนี้มันเป็นวัตถุที่เอาไว้ฟาร์มอย่าง เจ้าผนึก2เนี่ยเป็นผงสีเหลือง เอาไว้ เขาเรียกว่าไงเลื่อนขั้นการ์ดหรือว่าอัปเกรดสถานะของการ์ดให้ดีขึ้น ส่วนผนึก1เนี่ยเป็นคริสตัลสีฟ้าเอาไว้อัพเรือรบของเราครับผม แล้วก็แดนเถื่อนมันจะแจกลูกแก้วที่เป็นลูกแก้วศักยภาพนะครับ เราสามารถเข้าไปที่เจ้าห้องทดลองครับ มันจะมีห้องศักยภาพ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาลูกแก้วสีรุ้งที่ได้จากแดนเถื่อนมาใช้ในห้องนี้ได้ครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น dungeon ของเหมืองแร่ เหมืองแร่เนี่ยจะให้ลูกแก้วที่เป็นลูกแก้วธรรมดาของเรานะครับ เอาไว้อัญเชิญพวกทักษะหรือว่าคู่หูต่างๆ ซึ่ง dungeon ทุกอัน dungeon มันจะมี dungeon บางอันที่ให้กระป๋องมา ก็น่าจะมีเหมืองแร่กับ Mimic นะครับสองดันเนี้ยจะให้กระป๋องมาด้วย ซึ่ง dungeon Mimic เนี่ยก็จะได้ในเรื่องของเหรียญเอาไว้อัพ status ข้างนอกด้วยนะครับนี่มันจะ ใช้ในเรื่องของการอัปเกรด ซึ่งถ้าเราลงครบทุกอันแล้วเนี่ย เราก็จะได้อัพเวลอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ต่อไปนะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของเมือง อย่างแรกเลยก็คือเราเข้ามาดู square ก่อน บางคนเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเยอะแล้วนะครับ พยายามหา add ไว้นะ ใครก็ได้กด add ไปเลยให้มันครบ ซึ่งพอเรา add ครบเนี่ยเราจะได้ส่งแล้วก็รับหัวใจกัน หัวใจเนี่ยเอาไว้อัญเชิญพวก ranger ฟรีในห้องอัญเชิญนะครับ มันจะใช้ทั้งหมดประมาณ 3,000 หัวใจต่อการสุ่ม 10 ครั้ง ซึ่ง 1 ครั้งเนี่ยมันใช้ 300 แต่ว่าปกติเราจะสุ่ม 10 ครั้งซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจะมีโอกาสออก SS แต่ว่า rate ก็ไม่ได้ดีมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูพาดู rate ก่อนใน rate มันจะแบบ พื้นๆเลยนะเบเบเลย อย่าไปคาดหวังกับมันมาก แล้วก็พอเรารับส่งหัวใจกันเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาดูสวนก่อนก็ได้มาดูสวนของพูดก่อนดูถุงมือเต็มไหม ถ้าถุงมือเต็มเราก็มาถอนหญ้าเนี่ยพยายามอัพพวกนี้ด้วยนะครับมารับพร เนี่ยผมก็จะหาเห็ดหาอะไรไปเรื่อย อาจจะหาโชว์ไปก่อนสักแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันหาง่ายนะแป๊บเดียวพยายามจำเอาว่าแต่ละเห็ดเนี่ยมันขนาดประมาณไหนอย่างเห็ดยาวเห็ดใหญ่อะไรเงี้ยนี่เห็ดใหญ่มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ แล้วก็คลิกๆไปครับพอเราได้แล้วมันก็จะมีอัญมณีข้างบนเนี่ยเอาไว้มาอัปเกรดพูด แล้วก็พอเราหาเจ้าเห็ดครบ3ด่านเนี่ยมันจะมีรางวัลใหญ่ เป็นเจ้ากระป๋องเป็นเงินแล้วก็เป็นรูบี้ ซึ่งมาทำไว้ทุกวันก็ดีครับ มาทำบ่อยๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายในนี้ก็คือวิหารแห่งความกล้าครับผม มันจะเป็นในเรื่องของ PVP กับ Challenge PVP แล้วได้อะไรเราจะได้เหรียญนะครับ เป็นเหรียญฟ้า ซึ่งถ้าเราเก็บครบ 10,000 หรือเปล่า 10,000 หรือ 100,000 เนี่ยไอ้เจ้ากล่องเนี้ยไม่แน่ใจนะ น่าจะ 10,000 นะ เราก็จะได้มาเลือกเจ้าตัว Ranger ที่เป็น meta ต่างๆเลยนะครับ ซึ่งในตู้เนี้ยผมแนะนำ ถ้าใครไม่มีเซลลี่เป็ดไฟที่เป็นรถเข็นเป็ดไฟนะ หรือว่า ไม่มีคาร่าไฟอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้เลือกมูล สมมติถ้าทุกคนแบบในทีมอ่ะไม่มีตัวเผาเลยนะ ไม่มี meta เผาเลย ผมแนะนำให้เลือกมูลเพราะว่ามันเก่งมาก มันเก่งกว่าคาร่า มันเผาแรง แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้กับเป็ดนะ ตัวไหนเหมาะกว่ากัน ถ้าที่ผมจำได้เหมือนกับว่าเป็ดมันจะมี skill ผลักด้วยมั้ง แต่ว่าตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าในตู้นี้ผมแนะนำให้เป็นเจ้ามูน Dark ดีกว่า เจม Dark นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนจะเห็น meta ของญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ยังไม่เคยเห็นคนใช้จริงๆเลยนะ ในเซิร์ฟเราตอนนี้ในกลุ่ม เนี่ยเราก็จะได้เหรียญมาแลกของต่างๆ เนี่ยเราสามารถแลกได้ด้วย แต่ว่าของข้างล่างเนี่ยเป็นแบบสุ่มนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ challenge จะเป็นดันนกไฟนะ มันจะเป็น challenge นกไฟหรือนกต่างๆเนี่ยแหละ มันจะเปลี่ยนไปตามธาตุตามอาทิตย์ season ของมัน ซึ่งตอนนี้เป็น season ของนกไม้ เราก็พยายามหาธาตุที่ชนะทางมันอย่างเจ้าไม้เนี่ยมันแพ้ไฟใช่ไหมเราก็ปั้นทีมไฟอย่างเงี้ย หรือว่าเปลี่ยนคู่หูทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาลงนกนะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยเหรียญนก มันก็จะเอาไว้แลกพวกเจ้าตั๋วทอง ตั๋วสุ่มการ์ดหรือว่า ของต่างๆ มากมายครับ มันแลกได้เยอะเลย พยายามมาทำทุกอย่างให้ครบครับผม โอเค ในส่วนของเมืองก็หมดแล้ว แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการอัญเชิญนั่นเองครับผม ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย เราจะอัญเชิญเจ้าพวกทักษะหรือว่าคู่หูเนี่ย ได้ตู้ละ3ครั้งต่อวัน 30 ครั้ง ก็ประมาณ 90 อ่ะ แต่ว่าผมตีเป็น 3 ครั้งกลมๆแล้วกัน เราจะสุ่มได้ตู้ละ 3 ครั้ง 30 อัน อ่ะ ผมงงไหม ผมก็งงเหมือนกันตอนนี้ผมงงแล้วผมพูดอะไร ก็เนี่ยครับ เราก็พยายามมาดูโฆษณา ซึ่งผมเนี่ยก็จะบอกว่าฟรีไหมก็ไม่ถึงกับฟรีมาก เพราะว่าผมเพิ่งยัดแพ็คเจ้าวิจัย auto ไป ซึ่งอันเนี้ย ถ้าคนที่อยากเติมจริงๆอะผมแนะนำว่าให้เติมอันเนี้ยจะดีที่สุด ในกรณีของคนที่สามารถเปิดโทรศัพท์ไว้ได้ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะมาดู คือเปิดไว้เฉยๆก็ได้นะ เพราะว่าไอ้เจ้า buff วิจัยเนี่ย มันจะ run ก็ต่อเมื่อเรานะ on เกมไว้ ต่อให้เราไม่เล่นแต่ขอให้เรา on เกมไว้ เปิดเกมไว้ก็พอ ซึ่งส่วนใหญ่อะเวลาที่เรา on ทิ้งไว้อะมันจะเป็นหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยพอมันขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยก็คือปล่อยเลย ถ้าใครสามารถที่แบบสามารถเปิดหน้าจอได้อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนหรือแบบมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำให้โทรศัพท์ร้อนมากหรือว่าแบบมัน ไม่ติดธุระอะไรเงี้ยเราก็เปิดไว้ครับ แล้วเจ้า buff วิจัยเนี่ยมันจะ run ตลอด ซึ่งการที่เราทำให้มันวิจัยอยู่ตลอดเนี่ย เราจะได้ buff ในเรื่องของโฆษณาถาวร ซึ่งเจ้าพวกเนี้ยยิ่ง level up เยอะๆเนี่ยเราจะได้ stat เพิ่มเติมจากการดูโฆษณา แต่ว่าพอยิ่งเวลเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้ จำนวนการดูเยอะขึ้นเนี่ยผมต้องดูอีกประมาณ 73 ครั้งเพื่อที่จะขึ้นเป็นเลเวล 75 เจ้าแห่งโฆษณา ก็เอาเรื่องอยู่ครับ ก็หลักๆใน 1 วันที่เราควรทำก็มีประมาณนี้ครับผม ถ้าขาดเหลือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม กด sub กด follow เพจให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มีเพจ Facebook ด้วย ไว้อย่าลืมไปดู Facebook กันเยอะๆนะครับผม มีไกด์แล้วก็มีทริคต่างๆ มากมายเลย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์มาครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า